โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีแก้ที่เราแก้สีนะครับ ที่เราลงสีผิดไปนะครับ ตัวอย่างตอนนี้ผมจะกรอภาพไวๆนะครับ จะทำเป็นวงกลมแล้วกันนะครับ แล้วก็จะลงสีให้ดูนิดๆหน่อยๆนะครับ ว่าแล้ววิธีแก้สีเนี่ยแก้ยังไงนะครับ โอเคครับ ก็ในส่วนต่อไปนะครับ ผมจะลงเป็นสีขาวก่อนนะครับผมเพื่อให้มันชัดนะครับ อย่างที่บอกไปว่าผมจะวาดอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นวงกลมแล้วกันนะครับ ง่ายๆนะ แล้วก็ผมก็จะใช้เป็นสีส้มกับ สีเหลืองทาไปเป็นขีดๆเนาะนะครับ เพื่อให้ได้ดูกันว่า เวลาลงสีทับเลยเนี่ยมันเป็นยังไง หรือว่าในกรณีที่มันไม่แห้งเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ผมจะลงเป็นสีส้มขีดๆนะครับ โอเค ผมก็ลงไปเรียบร้อยอันนี้2รอบ โอเค เพื่อความชัดเจนนะครับ อีกทีนึงแล้วกัน ต่อไปนะครับ ผมก็ลงเป็นสีเหลืองนะครับ ก็จริงๆต้องรอให้สีขาวแห้งดีก่อนนะครับ เวลาลงสีส้มเนี่ย มันจะได้ชัดนะครับ แล้วก็ ลงสีขาวให้มันขาวจริงๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่ายังไม่ขาวมากนะครับ ผมลงสีเหลืองไปแล้ว ซึ่งผมรู้สึกว่ามันไม่พอใจนะ ผมอยากลงสีเหลืองดีกว่าทั้งอัน ก็ จะลองพยายามลงดูนะครับ ลองดูดิว่ามันจะปิดสีส้มได้ไหม ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่านะ ส่วนตัวผมคิดว่ามันปิดไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าสีมันยังไม่แห้งนะครับ ยังไม่แห้งดีเนาะนะครับ เห็นไหมครับ ก็ลองทาดู ก็ยังมีรอยเห็นไหมครับ ยังมีรอยคราบๆเป็นสีส้มอยู่นะครับ จริงๆเวลาจะทำอะไรเนี่ย ขั้นตอนการเพ้นท์ต้องใจเย็นๆนะครับ ต้องรอให้สีแห้งให้ดีๆ แล้วก็ค่อยลงทับนะครับ มันก็จะมีประสิทธิภาพมากกว่า วิธีแก้อันดับขั้นแรกนะครับ ก็คือ ลองใช้น้ำเปล่านะครับ ขยับพู่กันดูนะ ขยับจิ้มจุ่มพู่กันลงน้ำเปล่า แล้วก็มาทาที่ตัวผ้านะครับ ในกรณีที่สียังไม่แห้งนะครับ เห็นไหม มันก็จะละลายไปนะครับ ก็ลองใช้เช็ดชู่อะไรเนี่ยมาทา มาเช็ดดิ ไม่ใช่ทา มาเช็ดนะครับ เช็ดได้นะครับ ก็สีมันก็จะหลุดอยู่นะครับ แต่ส่วนตัวคิดว่ามันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันก็จะทำให้เปื้อนนะ สมมติถ้าเราเปื้อนเยอะเนี่ย เราใช้น้ำเยอะมันก็จะต้องใช้เวลาให้เสื้อแห้งอีกทีนะครับ เห็นไหม ก็ได้นะครับ แต่กว่าเสื้อจะแห้งเนี่ย กว่าสีจะแห้งดีก็ใช้เวลาอีกนะครับ แต่ส่วนตัวของผมนะ ผมแนะนำให้ลงสีขาวไปเลย เราให้สีที่เราทาผิดแห้ง แล้วก็ใช้สีขาวทับแบบนี้เลยนะครับ จะเก็บงานได้ดีกว่านะ แก้งานได้ดีกว่านะครับ แต่ส่วนที่เลอะ ไปจุดอื่นเนี่ย มันไม่มีทางแก้นะ ต้องบอกก่อน นอกจากเราไปทาเพิ่มนะครับ หาอะไรมาทาเพิ่มทาปิดนะครับผม ตัดเส้นอย่างเงี้ยนะครับ ตัดเส้นปิดเอาอย่างเงี้ยพอได้นะครับ อันนี้ผมว่าลงสีขาวอย่างเดียวครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ก็มีเท่านี้ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ